ค่ะกับสวัสดี FC แฟนช่องของนนทิยา พารวยสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่ายๆนะคะแอดมินก็ได้พาพี่พาน้องมา วัดกุดแห่นะคะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน มาจากวัดศรีสว่างวงศ์แล้วก็เลยมาวัดกุดแห่ พ่อแม่พี่น้องก็มาเรื่อยๆนะคะ มาทำบุญบ่ขาดสาย นะคะแอดมินก็สิพาไปเบิ่ง แข่เพิ่นก็ปั้นรูปแข่ใหญ่สองโตวนะคะ หรือจระเข้นะคะใกล้สิเสร็จแล้วค่ะ นะคะ หนึ่ง สองโตว ใกล้สิแล้วแล้ว ตัว แม่พี่น้องเพิ่นมาทำบุญแล้วเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภ
อยากได้เงินอยากได้เงินเอาเงินไปเงินใส่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ส่องเห็นเลขตัวใดบ่คะ เห็นบ่แม่
เป็น
เขาเจ้าคือว่าส่องไปส่องมาเห็น เลข
เบิ่งเป็นก็สิเห็น
ผู้เขาเจ้าได้โชคได้ลาภนำนะเพิ่นส่อง ส่องมันน้ำตา
อันนี้จระเข้ตาเงินต้องไปหาจระเข้ตาทอง
มีตาเงินตาทองนะคะ ตัวนี้ตาเงิน อีกตัวหนึ่งเป็นตาทอง ฟังอาจารย์สามารถกัน
พวกผีปีศาจอะไรนี่ผมไม่กลัวหรอกทีนี้คิดดูคิดในใจ ทิศมันจะมีผ้า ลายๆคลุมอยู่เปิดออกมาที่เป็ดมุดออกมาครับตัวหนึ่ง
เป็ด
ครับเป็ดมุดออกมา
ฝันบ่นี่
ฝันบ่ค่ะ
โอ้
ฝันพระอาจารย์สามารถฝัน
เราฝันนะ
ครับ ทีนี้
มีเป็ดเป็ดเป็ดเป็นแปดเด้อเป็ดเป็นแปด
อ๋อครับ แต่เป็ดออกจากในไหมาตัวหนึ่ง
ไหเป็นห้าเป็นหกนี่ไห
ครับทีนี้
เป็ดออกจากไห
คู่เป็ดอยู่ข้างนอกอีกสองตัวครับ
มีเป็ดอยู่ข้างนอกอีกสองตัว
ครับ แต่ออกมาจากไหนี่ตัวหนึ่ง ผมยังคุยกับแฟน
582
ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับ ผมก็ยังว่า
ครับ 582 5 6 5 682 582จังซี่ล่ะ
ครับ นั่นเราก็ตือว่าอ้าวฝันยังไงไปฝันเห็นแปลกๆนะเห็นไห
อาจารย์สามารถ อาจารย์ตีเป็นตัวใดจ้า
แต่ไหนี่ผมก็ตีแบบเหมือนบุญพาโชคนี่แหละครับ
จ้า
แต่เป็ดนี่ก็เป็นแปดแบบอย่างว่า ครับ
แล้วก็มีสองตัวอยู่ข้างนอก
ครับสองตัวอยู่ข้างนอกแต่อีกตัวหนึ่งดันผ้าออกมาโผล่แต่หัวมาทีนี้คานออกมาเอ้า เป็ดคือไปอยู่ในไห
582 682นี่แหล้วครับผมตีก็ได้อาจารย์สามารถเลย
ผมตีตัวเดียวครับ528ครับผมตีครับ ตัวเดียวครับ
คราวนี้ผมก็ว่าเอ้าคือ
กลับเอาด้วยครับพี่น้อง
ครับเป็น
เป็นแนวทางนะคะ
ครับเป็นแนวทางครับฝัน ความฝันครับผม
ค่ะ สามารถเป็นฝันอาจารย์สามารถเป็นฝัน
นี่แหละครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
เป็ดสองตัว
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลายๆด้วยครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
อันนี้ก็คือแนวทางจากอาจารย์
แนวทางจากอาจารย์สามารถนะคะ
ฝันนะครับพี่น้อง
มันก็ฝันว่าเป็ด เป็ดมันฝันเห็นไห
มีผ้าคลุมอยู่ เล่าเฝ้าไปเปิดไหออกมาเป็ด ได้เป็ดแล่นออกมาทันทีตัวหนึ่งเลยทันที
เป็ดแล่นออกจากไห
มานี่หลังจากเป็ดออกมาแล้ว ไปเห็นเป็ดตัวหนึ่งไอ้สองตัวอยู่ข้างนอก
ตัวลอยอยู่ข้างนอก
ลอยอยู่ข้างนอก
อาจารย์สามารถเพิ่นเห็นฝันว่าเห็นไหผ้าคลุมอยู่ เพิ่นเปิด
อ้าว
ผ้าออก
ได้เบอร์อยู่ดอกมา
เห็นเป็ดแล่นออกจากไห แล้วก็เห็นอีกสองตัวหนึ่งถ่าอยู่ข้างนอก
นั่นว่าล่ะเขาก็สิตี 582
พี่น้องก็ตีเอานะคะ
อันนี้ก็เว้าซื่อๆ
มันก็ตีได้ 2882 3883 เป็นแนวทางนะคะ ก็ขอพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เป็นแนวทาง หรือสิตีเป็นตัวใดก็อีก แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะตีเอานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ขอพ่อแม่พี่น้องโชคดี สวัสดีค่ะ